อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ตัวเหม็นเกินไปละ
เออได้ไงนี่แหละ
ไปกอดคนนั้นคนนี้น้ำไม่อยากอาบ ไปนอนทับคนนั้นคนนี้น้ำไม่อยากอาบอาบน้ำก่อน ก็ไปนอนทับคนอื่นเขา
เออ
อาบน้ำสะอาดสะอาดหน่อย จะได้ไม่ต้องกอดคนอื่นเขา จะได้ไม่ต้องไปกอดคนอื่นเขา เที่ยวกอดคนนั้นคนนี้น้ำไม่อยากอาบ ใช่จะไปไหนแล้ว ไม่ต้องไปเขาขี้เกียจเดินตาม เดินไปไหนแล้วเพราะขี้เกียจเดินตาม เอาจะเดินไปรอบบ้านเลยไงพออาบน้ำให้แค่เนี้ย อาบน้ำแค่นี้ต้องเดินรอบบ้านเลยไง จะล้างหน้าแล้วนะ ไหนเดี๋ยวดิเขาจะล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อนนู้นมีแต่ขี้ตา ล้างหน้าก่อนล้างหน้าล้างหูล้างหู ล้างหูหน่อยมีแต่ขี้หู ล้างหูล้างหูล้างหู ล้างตัวหน่อยล้างตัวหน่อย ไปแล้ว